สวัสดีครับกับอู Chao Service นาทวินครับนะ วันนี้ก็มีเรื่อง <coughs> มาแชร์ประสบการณ์สักแล้วนะครับนะ คันนี้ก็มีเรื่องว่า <coughs> เป็นเครื่องดีแม็กนะครับคันนี้ แต่คันนี้เป็นเครื่องร่วมนะครับนะมีปัญหาเครื่องยนต์ร่วม นี่ก็ได้ทำการ <coughs> ประกอบกับแล้วนะครับนะแต่ว่าไม่ใช่ว่า อะไรนะครับนะที่อยากจะบอกก็คือเรื่องของ นี่ครับ <coughs> หัวฉีดนะครับนะหัวฉีดของดีแม็ก คันนี้ ครับ นี่ปลอก ปลอกนะครับนะ บางเชียบเลยครับ ถึงกันนี้ทำให้เป็น นี่ครับขี้ขโมนี่โกะเต็มเลยนี่นี่ผมได้ทำการคัดเลยนะครับนะคันนี้ขโมขึ้นโกะเต็มเลย ถึงเว้นรองหัวฉีดนี่รัวครับ ลงไป อุดลงในหัวบัวนะครับนะหัวบัวนู่นนะครับในเครื่องนวดแต่ประกอบกับเนี่ย ทำการล้าง ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วครับนะ คันนี้ แต่คันนี้เครื่องรวมนะครับนะมันไม่ได้เกี่ยวกับว่าเครื่องอ่าก็หนามเองหรือว่าเยี่ยมไม่ที่นะครับนะ แต่ว่าก็แต่ว่านะครับ แกมันแชร์ประสบการณ์ว่า นี่ครับหัวฉีดนี่เราต้องการขยัน นี่ครับ อ่าประมาณสักเส้นกิโล จะทำการเปลี่ยนนี่ครับ มาเปลี่ยนเว้นหัวฉีดนะครับนะเว้นของหัวฉีด นี่เม็ดเลยครับ ตั้งเซหัวเลยนี่ครับเว้น แต่กันนี้ปลายก็ทำตาคิ้วกัน แต่เจ้าก็มัน งบหน่อยนะครับนะเลยทำการเปลี่ยนปลอกไปก่อน นี่ตั้งเซหัวเลยครับ การซักเว นี่ครับไส้ที่ทำให้ หัวบัวตันน้ำมันเครื่อง อ่า กล้วยน้ำมันเครื่องเล็บนะครับนะแป๊บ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  นี่ครับไส้ที่ว่าพกเว้นหัวชีดเนี่ยรัวพอรัวถึงไอ้ขี้กระเมานี่นะครับ มันอัดลงรางนะครับนะอัดลงมาในในลงในหัวบัวนะครับนะ ถึงหัวบัวตันหัวบัวตันครับ ทำให้เครื่องพังครับ ประมาณเซนกิโลนะครับนะลองขยันเปลี่ยนนี่ครับมาเปลี่ยนเว้นลงหัวชิดนะครับนะของที่ไม่ไม่กี่บาทที่ครับนี่ กับเสียทีหนึ่ง เป็นเบอร์นะครับนะ ครับนี่ผมก็ไม่มีอะไรมาครับแค่แชร์ประสบการณ์ เรื่องของ เว้นรองหัวชิดนะครับนะ ที่ทำให้เครื่องพังมา มากต่อมากแล้วนะครับนะ แต่ถ้าว่าไฟมันเครื่องพอเล็บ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 นะครับนั้นต้องสังเกตได้ก่อนนะครับนะมันต้องมีสาเหตุสักอย่างหนึ่งครับนะที่ทำให้ไฟมันเครื่องเล็บนะครับนะ นี่ โอเคนะครับนะก็ได้แชร์ประสบการณ์ กับ เรื่องของ เว้นรองหัวฉีดไม่ว่าจะเป็นดีแม็กวัวรูๆนะครับนะ ต้องขยัน เช็คนะครับนะประมาณสักเส้นกิโล เปลี่ยนสักครั้งหนึ่ง ผมว่าดีครับตอนหัวฉีดมันทำความสะอาดแล้วก็เปลี่ยนเว้นหัวฉีดต่อแล้ว ครับ โอเคนะครับนะ เขาคว้าไปเพียงแค่นี้ครับกับอู Chao Service นาทวีนครับนะ ครับ ควักติดตามกันนะครับนะ